แผงนี้แผงนี้ เต็มแล้ว ไม่ต้องคนต่อไป ขายอะไร
ขายกะปิค่ะ
อ่ะไปไป
มีคนขายแล้วไม่มี
มีแล้ว ตลาดนี้มีแล้วไม่เอา
ต่อไปขายอะไร
ขายกะปิจ้ะ
มีคนขายกะปิแล้วร้านนี้เขาไม่ให้ขายซ้ำเชิญ
ไป
อุ้ยรูปหล่อ
ขายอะไรจ๊ะ
ขายกะปิครับ
โอ๊ย ดีจังเลยคืออย่างนี้กำลังจะย้ายเจ๊เป้าออกแล้วก็ให้คนใหม่ไปขายแทน
เออ
เข้าไปเสียบได้เลยทำเลดีด้วย
ได้นะครับ
เออเจ๊เป้าออกไป
มามาลูกลูกมาลูกมาขายกะปิกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลงนั่งลงนั่งลงเจ๊เดี๋ยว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 
มันมีลูกผมมาเล่นเลย
เจ๊ เมื่อกี้นี้เจ๊เห็นหน้าตาดีพอหล่อปุ๊บเจ๊ก็สองมาตรฐานเลยไงพอเขามีลูกเจ๊ก็เปลี่ยนกลับมาเป็นมาตรฐานเดิมอะไรของเจ๊คะอย่างนี้มันไม่แฟร์นะคะเจ๊ค่ะสงสัยต้องให้เจ๊เจ๊ไปเรียนรู้การเป็นเจ้าของตลาดกับเจ๊วารีค่ะเขาบอกว่าคนนี้เป็นเจ้าของตลาดอยู่แถวเพลินจิตเรียกว่าจะ
ใครอ่ะ
อย่าอย่าอย่าเฮียบเลยเห็นผู้ชายก็อ่อนยวกเหมือนฉัน
เฮียบ นั่นแหละเดี๋ยวก็รู้
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้จะเหมือนสองเจ๊หรือเปล่าตามไปดูค่ะ วันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวตลาดกลางกรุงเรียกว่าเป็นย่านออฟฟิศเลยทีเดียวนะคะตรงนี้เลยค่ะเขาเรียกตลาดเจวารีมาถึงนี่นะคะก็ได้กลิ่นหอมของอาหารการกินข้างหน้าของเราตามไปเลยดีกว่า
อยู่ช่องไหนครับ
ช่องห้าค่ะ
ตลาดสดสนามเป้าไงครับคุณลุงครับเคยดูหรือเปล่า ตลาดเจ๊วารีเนี่ยอยู่บริเวณย่านเพลินจิตนะครับเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายแก่ๆนู่นเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นตลาดสำหรับพนักงานสาวๆออฟฟิศย่านนี้เขาละครับเพราะว่ามีทั้งของใช้จิปาถะมากมายแล้วก็ของกินอร่อยๆชื่อดังจากแหล่งก็มีมาขายเช่นเดียวกันครับ
พระเอกสุดหล่อเลยอ่ะสุดยอดเลยขอจับมือหน่อยเฮ้ยแว่นมาเต็มรองเท้ามาเต็มมีคอโอ้ มีชื่อด้วยเหรอคะ
อั่งเปา
ชื่ออังเปาอ่ะมองเห็นหนูไหมถอดแว่นหน่อยลูกเออโคตรเท่อะนี่เป็นสุดหล่อประจำตลาดทาเล็บหรือเปล่าลูก
ค่ะ
ทาเล็บด้วยเหรอไอ้ยะ ยิ้มเห็นฟันด้วยอะ ลูกชิ้นปลากายเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้ม
เผ็ดทนได้เผ็ดระเบิด
เผ็ดทนได้กับเผ็ดระเบิด